Baby girl, I want you to keep putting on the show. Let's go. Ooh, oh, shawty got it jumping around and I'm throw. And we got a couple of rounds of Nouveau.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คริสตัลค่ะ
ของนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนมาจากรายการ Money Talk
Money Talk คุยกับเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อเรื่อง
การออมค่ะ
ค่ะสำหรับการออมเนี่ยคริสตันมีแนวทาง การออมยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับตัวพี่คริสตันเองนะคะตอนนี้นะคะมีแผนนะคะจะไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะก็จะแบ่งจากการเก็บของเงินเดือนเงินเดือนของพี่คริสตันนะคะจะแบ่งเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบส่วนค่ะจะแบ่งเป็นสิบส่วนแล้วก็จะใช้เจ็ดส่วนค่ะอีกสามส่วนจะเก็บไว้ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่มุมีล่ะคะ
ค่ะสำหรับมิงนะคะก็มี แนวคิดที่คล้ายกับพี่คริสตันนะคะคือแบ่งเป็นสิบส่วนเจ็ดส่วนไว้แล้วก็อีกสามส่วนของเราเนี่ยเอาไว้เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินค่ะ
โอ้เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
เอาแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
วันนี้เรามาเปลี่ยนสถานที่กันนะคะก็คือที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อ๋อเรามาทำอะไรกันคะ
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าแนวคิดของน้องมหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยมีความคิดยังไงเกี่ยวกับการออมบ้างเรามาถามน้องๆเลยดีค่ะพี่มิว
อืมดีนะคะงั้นเราไปถามกันเลยค่ะ
ค่ะตามมาเลยนะคะ
Make your booty go stupid, girl. So hot and I love them curves. Off top, shawty, mark my words. Oh, oh, baby, want some more, baby. I love the way
ค่ะสำหรับการการออมของหนูนะคะก็คือออมทีละน้อยๆค่อยๆออมนะคะก็คือไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนมากมายนะคะเราก็สามารถออมได้อย่างเช่นมีหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทเงินเหรียญที่เหลือจากการใช้ในแต่ละวันนะคะเราก็สามารถนำมาออมได้ออมไปเรื่อยๆออมทุกวันเราก็จะได้เงินเต็มกระปุกนี้สามารถนำไปฝากธนาคารได้นะคะแล้วก็การออมนะคะไม่ต้องรอเวลานะคะว่าวันพรุ่งนี้หรือว่าวันไหนจะออมนะคะคือเริ่มออมเลยค่ะไม่จำเป็นต้องมีกระปุกออมสินเรามีอะไรมีถุงอย่างเงี้ยก็สามารถออมเก็บไว้แล้วค่อยนำไปฝากธนาคารนะคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็เทคนิคง่ายๆคือสร้าง บัญชีต้องห้ามนะคะเหมือนกับการฝากบัญชีออมทรัพย์ประจำมันจะไม่สามารถที่จะถอนได้ก็คือและอีกอย่างคือเราจะไม่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม นั่นเองนะคะเพราะว่ามันจะ กดง่ายมันจะห้ามใจตัวเองไม่ได้นะคะก็คืออีกอย่างก็คือเปรียบเทียบผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าเหมือนกับเวลาเราซื้อเสื้อผ้าเราก็จะดูสักสองสามร้านก่อนเพราะว่าเปรียบเทียบราคาเพราะดีไซน์หรือว่าเนื้อผ้ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากเราก็จะซื้อร้านที่ถูกกว่าก็จะได้ประโยชน์เหมือนกันแล้วก็เงินของเราก็จะเหลือมากขึ้นนั่นเองค่ะ
สำหรับการออมเป็นประจำของผมนะครับ การออมออมวันละเล็กละน้อย และออมเป็นประจำ เพื่อจะได้เพิ่มพูนทรัพย์สินของเรา และจะได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปครับ
ค่ะสำหรับการออมของหนูนะคะก็คือจะลดการเที่ยวการช้อปปิ้งลงนะคะแล้วก็จะหาเวลาว่างให้ทำให้เกิดประโยชน์นะคะเพื่อที่จะลดความอยากได้อยากจะซื้อสินค้าต่างๆค่ะ
ครับสำหรับผม ได้เริ่มการออมตั้งแต่เริ่มเข้ามหาลัยสำหรับเงินที่ออมมาได้ ผมนำมามาเปิดร้านทำธุรกิจส่วนตัวคือขายคอหมูย่างที่หน้ามอเพื่อเก็บเป็นทุนการศึกษาเพื่อใช้การศึกษาต่อไป
ค่ะก็ได้เห็นตัวอย่างของการออมของน้องอ่านักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลแล้วนะคะพี่มีคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะกับการออมของน้อง
ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะคะ
ค่ะ
น้องรู้จักการใช้เงินและยิ่งอยู่ในมหาลัยเราต้องใช้เงินเยอะต้องรู้จักการออมนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถ้าสุดท้ายนี้นะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาออมเงินกันนะคะ
ค่ะออมเยอะเราจะได้มีเงินไว้ใช้จ่ายในอนาคตได้เยอะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
มันก็ขอบ คุณ
บ๊ายบาย
Oh, oh, baby, want some more, baby? I love the way you do it, cause you do it so crazy. I'm counting down, so turn around. Five, four, three, two, one. Now make that booty go. Da, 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 da. Baby girl, I want you to keep putting on the show. Da, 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 let's go.